มาค่ะ สวัสดีค่ะ ก็ไม่เจอพี่นัทนานเลย ก็ตั้งแต่ตอนอยู่ที่ออสเตรเลียแล้วเนาะ สมัยนั้นก็มีการได้ถามตอบคุยกันบ้างในคลิปของ YouTube ก็ตั้งแต่กลับมาหลายๆคนก็ยังสงสัยนะคะว่า อ๋อ กลับมาทำไม แล้วจะกลับไปอีกไหม หรือแม้กระทั่งบางคนก็ยังมีความข้อสงสัยในอาชีพของบาริสต้าตรงนั้นว่า อยากจะรู้ในรายละเอียด และมีคนสงสัยว่าตั้งแต่แรกอะค่ะ ไปออสเตรเลียได้ยังไง แล้วไปเป็นบาริสต้าได้ยังไง เดี๋ยวในคลิปนี้นะคะ จะเป็นการแนะนำตัวอย่างเป็นทางการสั้นๆก่อนว่า ณวันแรกที่นัดได้ข้ามไปที่ออสเตรเลีย เราไปกันได้ยังไง ลองดูค่ะ ก็ณห้วงเวลานั้น เราแค่รู้สึกว่า เราเป็นนักเดินทาง เราเป็นคนทำงานสมัยก่อน ก็อยู่กับที่บ้าน แต่ไม่ได้ค่อยอยู่กับบ้านที่เชียงใหม่เป็นประจำนะคะ เอาตัวเองออกไปทำงานต่างจังหวัดตลอดเลยค่ะ แล้วก็เดินทางทั่วแบบประเทศเพื่อนบ้าน แล้วก็ทำงานกรุงเทพ ดังนั้น ดังนั้นหัวใจของเรามันจะเป็นการที่แบบค่อนข้างที่จะเรียนรู้และเติบโตในด้านในมุมมองใหม่ๆตลอด ในด้านในสิ่งของที่เรายังไม่รู้เราก็เลยอยากจะรู้ คราวนี้เนี่ยก็มีอยู่วันหนึ่งค่ะ เราก็ทักทายรุ่นพี่ที่อยู่ออสเตรเลียนะคะ ไปว่าอ้าเป็นยังไง สบายดีไหม แต่สิ่งที่ได้รับกลับมาคือ เขาถามว่าอยากทำงานไหม เจ้านายหาคนทำ marketing ณ สมัยนั้นนะทำงาน marketing แล้วก็ production อยู่ที่เชียงใหม่นะ อยู่ที่ อยู่ที่กรุงเทพนะคะ ประเทศไทย เราก็แบบ ฮะ เดี๋ยวนะ เราเดินทางมาตลอด เราเป็นนักเดินทางตลอด เราข้ามน้ำข้ามประเทศแล้ว แต่เรายังไม่เคยคิดว่าการย้ายไปทำงานมันจะเกิดขึ้น มันเป็นเรื่องใหญ่นะคะ แต่ว่ามันก็ทำให้เราตื่นเต้นพอที่จะคิดไวๆ ตบปากรับคำไปว่า ได้ค่ะ ลองดู เขาก็เอาเรื่องทั้งหมด ยกให้เอเจนต์ที่ไทยที่นู่นประสานงานกับเรา ว่าจะส่งข้อมูลเอกสารอะไรที่ต้องการบ้าง แต่ณวันนั้นที่เรารู้ว่าเราตัดสินใจว่าเราจะทำเรื่องข้าม ไปที่ออสเตรเลีย เรายังไม่ได้บอกใครค่ะ เรายังไม่ได้บอกสมาชิกในครอบครัวเลย คือ นัทเป็นคนที่ว่าต้องเตรียมเอกสารทุกอย่างให้พร้อมทั้งหมดก่อน แล้วถึงจะเอาไปคุยกับผู้ใหญ่ เพราะมันจะต้องมีคำถามแน่นอนค่ะว่า อ่ะแล้วอย่างนั้นยังไง แล้วจะไปยังไง ต้องใช้เอกสารอะไรบ้าง ซึ่งเรารู้สเต็ปอะไรประมาณนี้อยู่แล้วใช่ไหม เราก็เลย โอเค เรายังไม่บอก ใจก็ตื่นเต้นว่าแบบ อ๋อ ฉันต้องทำอะไรบ้าง เสร็จ คราวนี้พอได้เอกสารมาทั้งหมด เปิดอ่านดู ไม่ติดอะไรเลยค่ะ ติดอยู่เรื่องเดียวเลยค่ะ เรื่องของคนสปอนเซอร์ เรื่องของคนสปอนเซอร์คือเรื่องของคนที่จะสนับสนุน การเงินเพื่อส่งเราข้ามไปเรียนหนังสือที่นู่น ในวีซ่าที่เราทำกับเอเจนต์นั้น เอเจนต์แนะนำให้ทำ student visa ข้ามไปนะคะ ก็คือวีซ่านักเรียน มันง่ายกว่า มันให้เหตุผลที่ดีกว่า มันเป็นการต่อยอดและการ ดำเนินการในการที่จะไปง่ายกว่า ในทางปฏิบัติที่นู่นเราก็ค่อยว่ากัน เสร็จ เราก็โอเค เอาเอกสารทั้งหมดมายื่นให้แม่ ให้แม่กับพ่อดู ทุกอย่าง จบ และเราก็บอกว่า เหลือตรงสปอนเซอร์ค่ะ หาคนสนับสนุนทางด้านการเงิน คุณพ่อเป็นคนแรกที่พูดตกลงโอเคสนับสนุนเราแบบ ไปเลย จริงๆแล้วบุคลิกอย่างเธอ นิสัย การทำงาน การเดินทาง คือตรงนั้นน่าจะเหมาะสมกว่า เราก็แบบ อืม ทั้งๆที่เราก็ไม่ค่อยใช้ชีวิตอยู่กับบ้านเนาะ แต่ ครอบครัวนะคะ ก็คือครอบครัวเขารู้ไงคะว่าเราแบบ ควรที่จะไป แล้วแม่ก็สนับสนุน เสร็จ โอเค ดังนั้นเราก็เอกสารทุกอย่างก็ยื่นทั้งหมดรวบรวมส่งกลับไปที่ออสเตรเลีย คุณเชื่อไหม บางครั้ง เราไม่ได้เป็นคนเลือกประเทศนะ ประเทศอะเป็นคนเลือกเรา ออสเตรเลียเป็นคนเลือกนะ เอกสารยื่นไปไม่ถึงหนึ่งอาทิตย์ โดนตีกลับมา Immigration ส่งเอกสารกลับมา บอกว่า ผ่าน ผ่าน ผ่านแล้ว ผ่านแล้ว วีซ่าผ่านแล้ว แล้วทุกอย่างเกิดขึ้นไวมาก มีเวลาเตรียมตัวหนึ่งเดือน ก่อนที่โรงเรียนทางนู้นจะเปิด ผู้ใหญ่ก็รู้สึกว่ามันเร็วไปไหมนู่นนี่นั่น แต่นี่ ตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกว่าโอ้อยากอยากไป อยากไป โอเค ทุกอย่างจะทำให้ทัน อะไรเงี้ยค่ะ ก็ ก็จัดเตรียม อุปกรณ์ข้าวของศึกษาข้อมูลต่างๆ คราวนี้ถ้ามีคำถามว่า เราไม่ผ่านเอเจนต์ได้ไหม เราติดต่อโดยตรงกับโรงเรียนได้ไหม กับ Immigration เองได้ไหม ได้ค่ะ ถ้าคุณมีทักษะทางภาษาที่ค่อนข้างแข็งแรง เพราะว่าการตอบคำถามเช็คถูกกรอกแบบฟอร์ม ถ้าผิดเพียงนิดเดียว มันจะหมายถึงความไม่น่าเชื่อถือเนาะ และถ้าเกิดว่าสถานะทางการเงินไม่ไม่ไม่ได้ support พอ มันก็จะมีความรู้สึกว่า คุณเป็นหนึ่งคนเป็นบุคคลที่ ที่ ที่ไม่ได้รับการ สนับสนุนไม่ได้รับการเขาเรียกว่าแบบเหมือน support จากคนข้างหลังเพื่อที่จะไปและแบบคุณอาจจะ ไม่ทำตามข้อเงื่อนไขข้อตกลงของออสเตรเลียก็ได้ แต่การผ่านเอเจนต์คือเอเจนต์เป็นบุคคลเป็นบุคลากรเป็นบริษัท ถึงแม้จะเป็น international ก็ตาม ถึงแม้จะเป็นคนไทยก็ตาม คนจีน คนเวียดนามก็ตาม ที่เขามาทำให้ แต่เขาคือจดทะเบียนบริษัททำงานอยู่ที่ออสเตรเลีย รัฐบาลของออสเตรเลียเขา มีการ เขาเรียกว่าเขามีการตรวจสอบได้ว่า เอเจนต์นี้ถูกต้องไหม คนที่เขาจะพามาต้องมี คุณสมบัติและก็ความรับผิดชอบพอ ก็คือการเชื่อใจกันนั่นเอง คราวนี้ก็เลยทำผ่านเอเจนต์คนไทยนะคะ อพอทุกอย่างถูกจัดเตรียมได้ไม่ถึงหนึ่งเดือน ก็ก็ข้ามไป คุณเชื่อไหม นัทรู้สึกเหมือนนัทแค่ข้ามไปกรุงเทพเอง นัทรู้สึกเหมือนแค่แบบ นี่คือการที่เรา ไปทำงานกรุงเทพหรือเปล่า นัทไม่รู้เหมือนกันว่าบางคนอาจจะเกิดปัญหาการปรับตัวอะไรหลายๆอย่าง แต่นัทรู้สึกว่าคนที่นู่นเขาไม่ค่อยสนใจกันมาก เขาไม่ค่อยเขาไม่ค่อยสนใจกันมาก แต่เขามีมารยาทและสเปซการเคารพบุคคลซึ่งกันและกัน ดังนั้นเขารู้ค่ะว่าเราเป็นนักเรียนใหม่ ไปถึงที่นู่น เขาไม่มีการที่จะแบบ เดินชน เขาไม่มีการที่จะแบบว่าไม่สนใจแบบขนาดนั้น ถ้าเราต้องการความช่วยเหลือ เจ้าหน้าที่หรือคนตรงนั้นให้ความช่วยช่วยเหลือเราเสมอค่ะ แต่บังเอิญนะ คนที่ เดินทางแล้วก็เห็นโลกมา ไม่มากนะคะ แต่ว่าเราเห็นความวุ่นวายในการเดินทางในต่างประเทศมาแล้วบ้าง ดังนั้นเราก็เลยรู้สึกว่า ตรงนี้เราโอเคค่ะ เราเอาตัวไหว เราก็จัดการติดต่อเพื่อนรุ่นพี่คนนั้นเนาะ ว่าเออเรามาถึงแล้วก็เขาก็จัดหาเรื่องของที่พักเรื่องอะไรให้ เราก็เป็นคน ไป ดิวของเราเอง จบชีวิตมันก็ ไม่ได้ง่าย แล้วก็มันก็ไม่ได้ยากตอนไปถึงที่นู่น แต่ความโหดนะมันอยู่ตรงที่ว่าการทำงานที่ ที่ต่างบ้านต่อให้จะทำงานกับนายจ้างคนไทย มันไม่เหมือนกันค่ะ คนตรงนู้น เขาไม่ได้ เขาไม่ได้ เขาไม่ได้เทคแคร์เรามากถึงแบบเหมือนว่าเราทำงานที่บริษัทไทยนะคะ ทุกคนจะต้องโชว์ความสามารถของตัวเอง ทุกคนจะต้องเอาตัวรอดใน ในการทำงานของตัวเอง ดังนั้นมันเป็นเรื่องโหดที่ถ้าคุณอ่อนแอ หรือถ้าคุณไม่ซื่อตรง หรือถ้าคุณ ไม่มีความสามารถพอที่จะ รันบริษัทได้ ทำงานกับร่วมกับผู้อื่นได้ คุณก็ไม่สมควรที่จะอยู่ตรงนั้น เขาสามารถที่จะเอาคุณออกได้เลย ให้ ให้ โนติส สองอาทิตย์ เพราะว่า คนใหม่ไปเยอะมากเลยค่ะ คนใหม่ไปเยอะมาก นี่ประเทศออสเตรเลียก็เปิดแล้ว น้องๆหลายๆคนก็ข้ามไปแล้ว นัทเองก็ภูมิใจนะคะ ที่มีน้องๆหลายๆคนบางคนที่มาถามข้อมูลเกี่ยวกับประเทศออสเตรเลีย เกี่ยวกับการทำงาน เกี่ยวกับวิธีการไป นัทให้ข้อมูลบางส่วนและเขาข้ามไปแล้ว และเขาได้อาชีพเป็นบาริสต้าที่นู่น มันเป็นความภูมิใจลึกๆเนาะ ที่เรารู้สึกว่า สิ่งที่เราทำมันถูกต้อง สิ่งที่เราทำมันตอบโจทย์ให้กับคนอื่นได้ ไม่ใช่แค่กับตัวเราเอง แต่นัทก็จะให้ข้อมูลแค่เฉพาะสิ่งที่ นัทให้ได้ เพราะนัทก็ไม่ใช่เอเจนต์ กฎหมายก็เปลี่ยนตลอด ดังนั้น ข้ามมาจนถึงที่ว่าพอเราเอาตัวไปถึงที่นู่นแล้ว เราจะต้องใช้ชีวิตยังไง เพื่อให้ตัวเองรอด โดยที่ไม่ได้เอาเปรียบของคนอื่น วันหนึ่งก็รู้สึกว่าสิ่งที่ทำอยู่มันไม่ตอบโจทย์เราละ มันไม่ใช่ มันไม่ใช่การเติบโตที่แท้จริง เรามีโอกาสเจอ ผู้ใหญ่ท่านหนึ่งค่ะ เป็นคนไทยเหมือนกัน เขาเปิดร้านกาแฟเล็กๆ อยู่ที่นั่น เขาบอกว่าอยากทำกาแฟไหม เราก็แบบ เฮ้ย ได้เหรอ เอาดิ ทำค่ะ เราก็ได้รับการสอนแล้วก็เรียนรู้ที่นั่น เป็นเวลาสามเดือนค่ะ ก็รู้สึกว่าตัวเองต้องเติบโต การทำงานกับคนไทยที่นู่นไม่ได้เหมือนการทำงานกับคนไทยที่นี่ตรงที่ว่า มันไม่ได้เป็นหมายความว่าเราไม่เห็นความกตัญญูที่เขาให้งานแล้วเราจะต้อง ทำงานอยู่ตรงนั้นตลอดโดยที่ ไม่เติบโตหรือไม่ก้าวไปข้างหน้า มันขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของในแต่ละคนเนาะ ในเงื่อนไขไม่ว่าเป็นเงื่อนไขเวลาเงื่อนไขการค่าตอบแทนใดๆหรือเงื่อนไขความต้องการของแต่ละคนไม่เท่ากัน ของนัดสามเดือนนะรู้สึกว่าเพียงพอละนัดขอบคุณมากที่ให้ทักษะพื้นฐานของนัดมา นัดตัดสินใจมองหางาน ก็มองหางานทั่วไปเลยค่ะในเว็บมองหางานทั่วไปเลยค่ะ นัดไปเจองานหนึ่งเป็นร้านของฝรั่ง Lebanese ด้วยค่ะโหดนะคะ Lebanese แต่ว่าเรารู้สึกว่า เรามั่นใจในเรื่องของมนุษย์ ต้องโชว์ศักยภาพของตัวเอง คราวนี้ นัดก็ลองยื่นใบสมัครดูไปที่นู่น ร้านห่างออกจากตัวซิดนีย์สี่สิบห้านาทีในการนั่งรถไฟ เราก็แบบอ่ะโอเคตื่นเช้าหน่อย นอนในรถไฟแล้วก็ไปทำงาน แล้วก็ทำอยู่อย่างนั้นอะฝึกอยู่อย่างนั้นอะตอนนั้นที่ออกมาแล้วก็ไปทำงานร้านฝรั่งร้านนั้นนี่คือแบบ Latte Art อะไรนี่คือก็ยังไม่ได้สวยแบบยังยังยังเรียกว่าง่อย steam นมก็ยังไม่ได้เนียน กริบเหมือนปัจจุบันที่เห็น แต่เขาให้โอกาสในความตั้งใจค่ะนัดไปสัมภาษณ์นัดได้ลองเทลาเต้สองแก้ว การสื่อสารพอได้ค่ะไม่ได้ดีเดอะไรแต่เรารู้ไงคะว่า อะไรเป็นอะไรเมนูมันคืออะไรเราอ่านเมนูออก เรารู้ว่ากาแฟร้อนกาแฟเย็น ทำยังไง เรารู้เรื่องของ การอ่าน docket การอ่าน การอ่านรายการของอาหาร ถึงแม้จะไม่ได้รู้ทั้งหมด แต่เราก็จะค่อยๆเรียนรู้ไป ทำที่นั่นได้สองปีค่ะจนขึ้นเป็น manager ของร้าน Lebanese เขาไม่ได้ไว้ใจให้หัวดำเอเชียอย่างเราแบบ คุมร้านได้ง่ายๆนะคะเพราะเพราะว่าเขาค่อนข้างมีสังคมที่ strong มากๆเช่นกันถ้าคุณรู้ background แต่ถ้าคุณทำงานดีแล้วเจ้านายไว้ใจคุณก็จะได้รับ benefit นั้นที่คุณจะต้องทำงานและความรับผิดชอบ โอเคแต่มาถึง สองปีอีกแล้ว ความเป็นเรา เราก็อยากเติบโตอีกแล้วค่ะเพราะเรารู้สึกว่า อ่ะแล้วไงต่อ มันจะเป็นคำถามแบบแล้วไงต่อเราทำตรงนี้เสร็จถ้ามันตันปุ๊บทุกคนจะมีคำถามของตัวเองว่าแล้วไงต่อ next step นัทก็เลยตัดสินใจอีกครั้งค่ะ กลับเข้ามาในเมืองซิดนีย์เพื่อมาหางาน คราวนี้การกลับเข้ามาในเมืองซิดนีย์คือการตัดสินใจครั้งยิ่งใหญ่อีกครั้ง เพราะว่าซิดนีย์เป็นเมืองที่ค่อนข้างมีการแข่งขันของบาริสต้าสูง บาริสต้าในยุคนั้นย้อนกลับไปเกือบสิบปี นักเรียนเข้าออกเยอะมาก เป็นอาชีพที่ค่อนข้างได้รับความนิยม และถ้าคุณไม่ไม่มีใจที่ที่ที่เจ๋งจริงมันยากมากเลยค่ะ การเข้าแต่ละร้านที่เป็น specialty ด้วยเนาะ คราวนี้อย่างที่คุณรู้จักนั้นก็คือกิเลียน กิเลียนนัทเป็นคนเดิน walk in เข้าไปค่ะ ก็เป็นคนอย่างเงี้ยแหละ นัทก็เดิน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 มองร้าน เดินมองบรรยากาศของร้าน เดินดูว่าเขาอยู่ตรงไหน การเดินทางของเราจะโอเคไหม ทิศทางของร้านเป็นยังไง เชื่อไหมว่านัทอะจะเลือกร้านร้านหนึ่งนัทเข้าไปนั่งดูว่า flow ของร้านเขาเป็นยังไง ระบบร้านเขาทำยังไง ใช่ มันอาจจะเป็นร้านที่เราอยากทำ แต่ system ของร้านระบบของร้านมันอาจจะไม่เอื้อต่อการทำงานเราก็ได้ ถูกไหม สถานที่การเดินทางมันอาจจะไม่เอื้อกับเราก็ได้ใช่ไหม บางทีความพยายามมันก็จริงนะคะ แต่ความพยายามที่มันรู้สึกว่าไม่เป็นตัวเอง เรารู้ค่ะ มันก็จะทำได้ไม่นานถูกไหมคะ คราวนี้นัทก็เลือกกีเลียนละ โอเค กีเลียนตอบโจทย์ walk in เข้าไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คือมาสมัครเป็นบาริสต้า มีตำแหน่งว่างไหมคะ คุณเชื่อไหม เรซูเม่นัทเกือบโดนทิ้งถังขยะ จริงๆ แต่นิดเดียวเท่านั้นน่ะ เพื่อนที่ชื่อหนุ่มที่เป็นคนไทย เขากำลังจะออกค่ะ ปัจจุบันนี้เขากลับมาเมืองไทย เป็นอาจารย์สอน Academy ของ เอส ซี เอ อยู่ที่แม่ริม ก็เป็นคนเก่งคนหนึ่งเลยแหละ เขาดึงเรซูเม่นั้นกลับมา และเขาก็บอกกับผู้จัดการว่าเรียกมาสัมภาษณ์เถอะ และก็ลองให้เขามีโอกาสได้โชว์เทความสามารถของเขาดู ได้ก็ได้ก็ไม่ได้ก็คือไม่ได้ วันรุ่งขึ้นนัทได้ไปสัมภาษณ์ นัทได้เทกาแฟร้อน สองแก้วสามแก้วแล้วแต่ คุณเชื่อไหมคะว่า เขาตอบกลับมา อืม โอเค พร้อมทำงานเมื่อไหร่ มันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอคะ คือ เพราะความตั้งใจอะนัทตอบกับตัวเองได้เลยนะ เพราะ เพราะความตั้งใจของตัวเอง ความตั้งใจการที่เราบอกกับเขาด้วยสายตาว่าแบบ ฉันพร้อมเรียนรู้นะ ฉันทำได้แค่นี้ใช่ แต่ฉันพร้อมเรียนรู้และเติบโตไปด้วยกัน นั่นแหละค่ะ คือสิ่งที่นัทได้เข้าสู่วงโคจรของ ระบบบาริสต้า การแข่งขัน การทำงานชั่วโมงเร่งด่วน ในกีเลียน สาขาเดอะร็อก <sighs> ในการตอบคำถาม ในการเรื่องราวที่มันลึกไปมากกว่านี้ นัทจะขออนุญาตโยนกลับไปในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็แค่อยากจะขอแนะนำตัวว่า นัทกลับมาแล้วค่ะ แล้วก็จะพยายามตอบคำถามของน้องๆ แล้วก็พยายามที่จะเอาความรู้ แล้วก็แรงบันดาลแรงบันดาลใจต่างๆ ที่เหมาะ กับ ทุกๆคน สิ่งที่มันเป็น positive ออกมาให้ทุกคน ได้เข้าใจและ สื่อสารกันตรงไปตรงมานะคะ วันนี้ก็ขอบคุณค่ะ แล้วก็บ๊ายบาย เจอกันรอบหน้า เดี๋ยวเราก็มาเมาส์มาคุยกันต่อนะคะ มีอะไรก็คอมเมนต์แล้วก็สอบถามมาข้างล่างนะคะ นัทก็จะมาตอบให้ในคลิปหน้าเช่นกันค่ะ ขอบคุณค่ะ